ดูดวง ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2566 ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ทางด้านการงาน คุณอาจโดนหัวหน้าหรือผู้ใหญ่กดดันในเรื่องงานมากกว่าเดิม ไม่ว่าทำอะไรก็จะมาบีบคั้นที่คุณ หรืออาจมีคนที่ลาออกจากทีมทำให้คุณต้องรับงานนั้นแทน ทางด้านการเงิน คุณอาจมีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากขึ้น ต้องใช้จ่ายเยอะมากขึ้น หรือมีแต่รายจ่ายที่ไม่ค่อยมีรายรับ นอกจากนี้อาจต้องจ่ายเงินให้กับผู้ใหญ่ในบ้านด้วย ทางด้านความรัก คนโสด ในช่วงนี้ คุณต้องระวังคนที่กำลังจะเข้ามาให้มาก หากเขาบอกว่าโสดอาจไม่ใช่เรื่องจริง เพราะเขาอาจมีแฟนหรือมีคนคุยอยู่แล้ว และคุณอาจคุยกับเขาไปโดยที่ไม่รู้ตัว คนมีคู่ต้องระวังผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายเข้ามามีบทบาทในเรื่องของความรัก อาจเข้ามากดดันคุณหรือแฟนทำให้สถานการณ์ความรักมีความตึงเครียด ทางด้านสุขภาพ ระวังโรคภูมิแพ้ผื่นคัน